เจ้าสิแต่งสุดใดไปไปไปเบิ่งหมอลำ
เอาเจ้ากับบัตรเดียว
บ่แม่น
ปาด
โอ้ที่แรกไปสุดสุดสุดนี่อยู่น้ำบานก่อนมาเดี๋ยวสิแบบแต่งไปสุดอัน
เดี๋ยวบัตร
คือแต่พี่น้อง
ปกติเป็นหยังมันจะเฮ็ดเก่ง
ให้พี่บอลเอามาให้เลยก็ได้ค่ะ
จ้า
ปกติมันไปหาหลักของอยู่อะอยู่ตามบ้าน
อืมแม่นบ่เจมิ่ง
บ่เคยลักจ้ะ
บ่เคยรักบ่จ้ะ
จ้ะ
รักรักแต่อะไรพัดลม
โอ้ ย บัตรไปรักผัวเขาอะนะมันก็เก่งแท้
อ่า
เนี่ย
อ่า อ่า
ดีไหน
ผัวกูมันกะโบเวน
อ่า
อืมไปไปน้ำกันกับยายไล่อยู่บ่ได้ไป
อ่า
ไป
แมน
น้ำกันบ่
จ้ะ
ไปไปพอกันเรื่อย
โดยโดยเฉพาะ
เอ้ย
เจมิง
หาหาผู้หาผู้ชายบ่พอแล้วก็เอากันเอง
โดยเฉพาะอะไรพัดลมแม่นมา
จ้ะ
เออ
ฮะ
บ่ไป
หาผู้ชายบ่พอแล้วก็เอากันเอง
เอ
บ่แม่นบ่แม่นไป้มองเดียวกันบ่
ย ไผเอาไผวะ
แม่น
ไผได้ไผนี่ เจมิงนี่จะไล่ได้
บานี้ ว่าหันนี้
จะไล่ได้
โอ
ว่าหัน้นี้ถามเรื่องคิ้ว เรื่องเขียนตา เรื่องตุ้มหู เรื่องพัดลมแล้ว
จ้ะ
อยากถามเรื่องสุด
สูตรมัน FC ส่งมาให้จ้ะ
เนี่ยกำลังสิถามเลย หนูกำลังสิถามเลย
แม่นจ้ะ FC ก็เห็นใจคืออย่างเขาก็ส่งมาให้หลายบ้านจ้ะ
คือหยังคือหยังล่ะคือหยังล่ะ
สุดไหวน้ำมันว่าใส่ไปมันก็แนบ
คือหยังคือหยัง
ตอบน้ำมาท่านวะ
ต้องสายเดี่ยวเท่านั้นนะ
ตอบน้ำมาท่านวะ
จ้ะสุดไหวน้ำก็กล้าใส่ไปจ้ะ
เนี่ย
สุดไหวน้ำขี่ไปขี่รถซาเล้งย่างเข้าไปในตลาดคนแนมมึงดากแซวค่ะ
เอ
เอื้อ
ผมมีกล้าจนว่าขายของเลยจ้ะมีแต่คนแนมเบิ่งเจมิ่งหลายคนโอ้ยไอ้ยะ
อ เออ เออ
คนกลืนน้ำลายทาแล้วจ้ะ
เอ้ ยเป็นไดอะไร
ยายไล่ถึงกับเบ๊ปาก
เป็นไร
คือสิมันใจเจากของเนาะอีผากมึงเลย
เอาต้นขนาดขึ้นถึงขึ้นน้ำลายทาไหม
บ่อายคนเลยจ้ะ แม่นจ้ะมันก็กลืนน้ำลายจ้ะ
ได้กินหยังเดี๋ยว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 
ขณะมันก็เข้าห้องน้ำขี่มันสุนยังยังออกมาค่ะ
ได้กินหยัง
ฮะ
กินอะไร นี่มันลบมันหมิ่นไปว่า
โอ้ยบ่ผ่านเด้อมิงเด้อ้
โอ
กะสิเม้นปลานี่ก็ปุ่นน้องสา
เออเป็นอย่างแวงว่าไปหนองสะ
ตอนแรกเนาะ ตอนแรกหนูเบิ่งคลิปนี่เนาะ
อืม
นอกจากหนูเบิ่งในคลิปอยู่ในของเจมิงเนี่ยหนูคิดว่าป้าดเจมิงเราคือรสนิยมสูงแท้สุดสุดแต่ละสุดเรา
แม่นใส่ชุดไหนก็คือเบิดจ้ะ
มีแต่สายเดียว มีแต่แบบเดทชุดเดทชุดเดทประมาณนี้
แต่ชุดเรียบร้อยบางคนเนี่ยเมืองว่ามันเป็นเจมิ่งแล้วมันคนวางนั่นจ้ะ
อืม
เดี๋ยวยุ
ต้องชุดสายเดียวนี่มองไกลๆเขาก็รู้เบิดจ้ะ
พอ YouTube มัน YouTube มันผิดจับมั้งคือชุดเตเจมิงแต่ละชุดนี่นั่งลงคือมีออกมันไหมจ๊ะ
ยังออกอะค่ะ
บ่จับดอก
มีออก ก็เลยอยากถามเจมิ่งนะว่าสุดมาแต่ใสแต่ว่าเราตอบไปแล้วว่า FC ส่งให้
แม่นจะมีเจซี่ส่งมาให้จ้ะบางคนก็ซื้อมาใส่บ่ได้ผัวก็ด่าจ้ะ
แต่ โอ
เขาก็เลยไป้ให้เจมิ่งใส่จังจะคือเขาว่านั่นจ้ะ
อืม
ปืนใส่เนี่ยออกจากบ้านบ่ได้เด็ดขาดจ้ะผัวเอาเสือกผูกไว้จ้ะ
อืม อ
เจมิ่งบ่อยากบ่เยอะของผู้ใดเด็ดขาดจ้ะ
ื ม อืมเป็นอย่างจะบ่ยาก
ผัวช่วงนี้บ่มีผัวผัวเสียชีวิตแล้วจ้ะ
ผัว น่าผัวเสียชีวิตบัดนี้สิเอาผัวใหม่ผัวก็สิเสียชีวิตอีก
บ่อยากเอาจ้ะ
ถือผัวชีวิตน่ะถือว่าผัวเราจะโชคดีที่สุดแล้ว
อ่าเราไปก่อนเนาะ
ถ้ายังมีชีวิตเนี่ยถ้ายังมีชีวิตเนี่ยโชคร้ายแน่นอน
เออ
เพราะว่าตอนนี้กินขึ้นมาเหม็นซะเหลือเกิน
<laughs>
โอ้ยอีแม่
โอ้ยแต่คมข้อได้ป่ะ
โอ้ย
อ่าฝากผลงานแหน่ให้พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นติดต่อติดตามไปทางใดบางคนเพิ่นยังบ่รู้จักเจมิ่งเป็นไผเนี่ยจ้ะ
เมียจะบางคนเขาเจมิงตัวปลอมเขาก็ถามแบบนั้นจ้ะแต่ตัวจริงเลยค่ะนี่
นั่นแล้ว ตัวจริงตัวจริงต้องหยังตัวจริงต้องคิ
ในไหน TikTok เหรอ
อืมเขียนเกี่ยวแบบเก่านี่ค่ะถ้าแป้งน้ำแดงปากแดงแก้มแดงใส่ชุดไทยเดียวประจำค่ะ
วครับ จ้ะ
ตอนนี้หูบอนี่ตอนนี้หูบอนี่ดิแก้มบ่แดงแล้วนี่
จ้ะ เขียนโมแดงกันนาไปลง TikTok ก็ยังว่าคือ
ดูใน TikTok เหรอ
เออ
เจมิงค่ะ
เฟซแน่เฟซแน่เขาทำ
ไปท่าหนาให้แดงอีกอีกเพิ่มอีก
คลิปเรียวคลิปอะไร
จ้ะ
หูบ่ว่าตอนนี้หนาบ่แดงแล้วเริ่มบ่สดใสแล้ว
แมนอยู่จ้ะ
เติมเติมแน่เติมแน่เติมแน่เติม
เออ
อืม
นาแน่เติมนาแน่
เทิงเฒ่าเทิงบ่สดใสแล้วตอนนี้
อืมมันต้องมีเครื่องสำอางเครื่องสำอางบริโภคใส่กระเป๋า
โอ้
โอ
จ้ะ
บ่ได้พกเครื่องสำอางมาไม่บ่ไม่บ่
้ย
บริโภคเลย
สม
แก้มแดง
จ้ะ
สมซื้อเพลงอีหลีวะสมซื้อเพลงอีหลีวะเทิงเฒ่าเทิงบ่สดใสแล้วโอ้ย
อยู่ที่
ทาแป้งเด้อทาแป้งทาหนาเด้อพี่ทั้งพี่นี่จังบ่หยือของแท้นี่ เจมิงไปท่าหนายแล้วเนี่ยหนาแล้วบ่แดงแล้ว
เถาคือคือเราเฮ็ดเถาคือกระดอก
ฮ้อนครับ
หอนอีหลีพ่อ
ห่อนจนยือแล้ว
แม่นหีอีเหม่งมาฮอดพี่แล้วแหม
โอ๊ย
เอาแต่แม่นเฮาไปเพิ่นได้สิครับสลิงไปส่ง
ใจหา
ว่าขับหลายอยู่
ครับครับไปเองก็ได้แล้วค่ะเขาไปใน
ก็ครับเองก็ได้เหม่งครับเองก็ได้
ใกล้ๆอยู่ค่ะ
โตครับ ไปโดมเด้อ
มันเฟซจะน่ะโทรศัพท์มันตก
เฮาสิไปก่อน
อ๋อ
เสีย
ไปไหนไปงานบ่ไปไป
ได้ค่ะ
เพราะว่าแอดมินอยู่นี่หลายแล้ว
ไปหาพ่อหมด
มือหนึ่งสองมือละพันกว่าจ้ะ
เขาสิว่ามันอยู่แต่พี่สิพา
ตัวค่ะ
แอดมินมาหาไปหนางานแล้ว
สองมาตั้งหนอเตียงนี่เป็นพันนะจ้ะ
เขาเฮ็ดกองไทยเลยจ้ะ
โอ้ยจะแม่น
นี่เบิ่งนี่ค่ะนี่
เหม็นว่าฮอดพี่อีหลีตัวล่ะ
แม่นจริงจริงค่ะ
เจมิง
ลมมันพัดมาทาง
ลมมันผัดมาทางพี่
ขอไปเบิ่งเลยจ้ะ
เจมิง
ต่อกับเจมิ่งช่างสายเดียวจ้ะ
ได้ยินบ่นี่ได้ยินบ่นี่ มันมาฮอดพี่อีหลี โอ้ย ไปเอาไป ไปก่อนเด้อ
เมื่อสิไปอัน
แต่ใน TikTok คลิปนี่
ถ้าเราซื้อกระเป๋ามือ
เจมิ่งช่างสายเดียว
มืออื่นวะ
กระเป๋าขาด
เฮ้ยสมได้
สมบ่
เออบ้านเอาไปฝากอยู่มันผ่านบ้านคอยอยู่บ้านคอยมีสร้างเห็ดกระเป๋า อีหลีอีหลีอีหลี
จักมือได้จักมือได้สิไปผ่าน
กับวันที่เจ็ดเด้
ฝนตกเขาไปนั่ง
ศรีรัตนะ
ซื้อใหม่ซื้อใหม่
ข้างเอาเอาเก็บไว้เด้อขอยจะไปซ่อมให้
ซื้อใหม่
เออซื้อไม้กอันนี้ให้ข่อยซักขนาด
กินน้ำใจ
ข่อยจะไปซ่อมมาดอก
ฝนตกแน่นอน
เจ้าบ่ใส่ของซ่อมหลุด เจ้ามันระดับไฮโซ เงินในบัญชีเยอะแยะเจ็ดหลัก
อุ้ยอีหยังอะ
โอ้ย เออน้าขวัญเนี่ยยายไรเออน้าขวัญแน่
โอ้ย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 แทงหลายคนเลย
เออน้าขวัญแน่
โอ้ยโอ้ยเต็มเลยนะ
โอ้ ยมานี่มานี่มานี่
โอ้ยตายแล้วโอ้ย
เอ้ย
ตายแล้ว
มานี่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 มาให้ยายไรเอินขวัญมาเร็วมาเร็วเร็วมานี่มานี่มานี่เออให้ยายไรเอินขวัญเออเออเลขบัญชีมาเลขบัญชีมาป่ะนี่
อ่าศูนย์แปดสองครับ
เออชุบไปสองอ่า
โอ้ไม่เห็นน้ำเนาะโอ้
โอ้ลุงลุงน้องเจ้าก็มาใจง่ายแต่
มันใจง่าย มันได้แม่มัน
เฮ็ดดูดูได้เงินดีๆได้นี่เฮ็ดนี่เฮ็ดดูดูได้เงินเราดีๆได้ดีๆ
อย่าชี้พงให้กระลอก
บัญในบัญชีเจ็ดหลักเลยนะครับ อืมนะเงินแล้ว เออ แล้วพร้อมเป้ไหม
โอเค
เออบ่เป็นพร้อมเพย์เด้พร้อมเปย์เออพร้อมแล้วก็โอน
คือการจะแสดงมันก็ฝากไว้ฝากไว้บ่ต้องไปยึดถือผู้ใดค่ะย่ำแก่ก็มารักษาตนเองสบายใจจ้ะ
มีการพ่อเมียน
บ่ต้องไปยุ่งยากกับผู้ใด
อันนี้คือเราได้เราสองพนมมือเลยยี่สิบตัวสามสิบตัวบนนี้
แม่นอีหลีค่ะเรื่องสอบที่นี่ตั้งใจอีหลี
บอกเรา นั่งดีๆนะ มันมันหายไหมทั้งพี่
เอาชุดเยี่ยมแน่พี่แต่จังสิ
ปาด
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมือ
ล่าสิไปเปลี่ยนอีกอยู่เด้ล่าสิไปเปลี่ยนอีกอยู่ บอกไปเลยว่าอหย่าง
ไอโฟนสิบห้า
อ่าสี่เครื่อง เปลี่ยนใหม่หมด
ใช่ล่ะผู้เฒ่าโทรศัพท์ผู้เฒ่าหนูมีแล้ว
แล้วมือจนหลงว่ามีโทรศัพท์สี
แมนแล้วมันจะลืม
เป็นผู้หญิงอีหลีค่ะมันผู้ชายเด้อค่ะบ่คน
เอาสุดท้ายท้ายคลิปแล้ววันที่แปดมีหยังนังลา
ก่อนมันไม่ดังไม่ต้องมาสายสืบ
วันที่แปดนะคะเพลงบอสโจค่ะ
โอ้ยอีนี่คือสอบเก่งอีผาก
ครับ
มันคือบอกเก่งแท้
น้องอุ๋งอิงเป็นนางเอก MV นะคะ หัวใจคิดฮอดค่ะเปิดวันที่
ครับ
8 เมษายนนี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ตั้งยี
อ่า แล้วก็วันนี้ไลฟ์สดกลุ่มปิด
แม่ค่ะมันนี่ไลฟ์สดกลุ่มปิดค่ะ
บัตรราคา
เดี๋ยว บัตรราคา 129 บาทค่ะ ทักมาได้ที่ Facebook สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจค่ะ
อ่า โอเคครับ
ได้สืบตัวมึง
พี่น้องครับ คลิปนี้ฟังไว้สักนิดสักก่อนครับ กล้องถ่ายกำลังที่ห้าเซบีกับจิขอไปหนางานก่อน
ยายมีพัดลม
ฝากแฟนคลับ FC ติดตามนี่แหละครับ แอดมินกำลัง
ขี่รถไป
ถ่ายทำอยู่นี่ละนะครับทั้งสองใหญ่เพื่อนที่ถ่ายทำนำเสนอแฟนคลับ FC แต่เซบีสิขอไปลุยหน้างานก่อนครับ คลิปนี้ฟังไว้สักนิดครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับนี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ